เออ ลืม ก็ทำ เดี๋ยวนี้เรา ไปถ่ายถ่ายรูปตรงนั้นจำได้ เขาจะชอบไปถ่ายรูปตรงไอ้ก้อนหินนั้นน่ะเห็นไหม เขื่อนหรือเปล่า ว่าตั้งแต่ตอนที่น้ำท่วมหนองคายนะคะ ก็เกิดเหตุอุบัติเหตุเยอะมากนะคะ โอ้ย
เราทำไมเอาแบบทาง
โอ้ย อะไรเนี่ย คนขับคนขับ จะไปซื้อ ไอ้แม่แบบ คนเนี่ยเห็นหน้าเห็นหน้าตลอดเลย อันนี้ไป
วัด
น่าจะไปดงสะพาน ดูดิ น่ากลัวมากเลย ท้องฟ้าสวย
ไม่ไม่ไม่ซื้อได้ไงวะ ทำไม
บอกมาก
เล่นเก่งนะเกียร์สิบวิชาไม่เลย
นี่ไง ตรงนี้สวยมาก อันนั้นคือเขื่อนนะ
โอ้ที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ใช่ ได้เห็นไหม
อันนี้ทำเป็นเขื่อนเหรอ
ใช่ มึงเห็นอะไรเอ๊ะ เห็นอะไรไหมตรงไอ้ตรงไอ้
เสาเข็มเห็นไหม
ใช่ใช่เห็นเสาใหญ่ๆไหม เออ นั่นแหละ โอ้ย ตำรวจจับได้ไหม
ต้องมีมึงจะขับตามมาไม่ได้นะ เนี่ยมันคือแบบไอ้นั่นน่ะ
โอ้ ขี่ร้อยแปดสิบเลยเมื่อกี้
ดูดิมีแบบแบบ มันจะแบบเดินสามร้อยเลย
เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนซื้อดอกไม้เลยนะคะ เรามาถึงกันแล้ว
หยุดดงไผ่
อุ้ยตัวนี้
นี่โชคดีที่แม่งไม่กลับมานะถ้ากลับคือจบเลยนะ เอ้ยที่เราผ่านร้านเราผ่านร้านหนึ่งนะแอม ที่เราผ่านไปร้านหนึ่งนะ
ดาวเรืองกับทานตะวัน
ตะวัน
ทันตะวัน
ทานตะวันก็ยี่สิบยี่สิบยี่สิบจ้า
กับสวัสดี
จ้า
สามต้น
อันนี้ยี่สิบเหรอ
ต้นละกี่ มึงเอาดีๆ มึงตัดสินใจดีๆมึงจะเอาต้นอะไร
ทานตะวันยี่สิบอ่ะ
ดอกกุหลาบก็มีอ่ะ
กุหลาบสามห้าสามต้นร้อย
อ๋อ
ต้นอะไรมึงจะถามทำไม
เงินเราถึงร้อยไหม
กูใส่กองไว้เลย กูไม่ใส่กระเป๋าเลย
เงินเราถึงร้อยไหมเราจะได้ห้าต้น
เรามีแค่หกสิบ งบมีแค่หกสิบ เออเอาทันตะวันทันตะวันกี่บาทนะ
สีชมพูอ่ะไปเอาต้นสีชมพู
แอมทันตะวันกี่บาทนะ
ชมพู มันจะ
พวกมึงเลือก
มันไม่เน่าไงเหรอ
พวกมึงเลือกเอาเลยแต่ห้ามเอาต้นทานตะวัน
ไม่ไม่ ตาย
ใช่ ไอ้ต้นนี้ก็สวยนะ
เอาต้นสีชมพู ต้นสีชมพูยี่สิบใช่ปะ
ดูก่อน
ต้นแกก่อนก็ได้
ถ้าไปแล้วมันต้นมันไม่ถูกใจก็ต้องกลับนะเนี่ย
มันน่าจะอุ้ยสีม่วงก็สวยอยากได้สองสีเลย
ถ้าต้นที่ต้องการมันไม่
อันนี้ต้นละกี่บาทนะถามเราดิ
คือกูกลัวผิดหวัง
อันนี้ยี่สิบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถ้ามันต้นไม่ใหญ่ก็พอ
ยี่สิบ
ยี่สิบมันก็หกสิบก็พอดีสาม
ยี่สิบ
พอดีสามต้นละยี่สิบกูมีงบอยู่ที่หกสิบ
แกเอาต้นสีม่วงนะคิดว่าสีไหนสวย
เออโทรศัพท์กูอยู่ไหนอะแอมโทรศัพท์กู โทรหาทีก่อน เอากูจะไปให้ทีด้วย เอาไปให้ทีด้วยดีกว่า จะเอาให้ทีไหม
น่ารักมากอุ้ยต้นนี้ก็สวย
แอม ซื้อไปให้ทีด้วย
ซื้อทีเหรอ
ซื้อให้ทีไหม
โอเค
ติดต่อเจ้าของเจ้าของต้นไม้
แป๊บนึง อยากได้ต้นอันเนี้ยอยากได้ต้นหางไอเนี้ย อุ้ย
กูลองโทรหา
ส้ม ดูส้ม ส้มทุกคน ไอค่อยเป็ดใส่ปะ
วันนี้กูลองเออเรากูลองหาของทีว่าที่จะต้นไม้มาสักต้นหนึ่ง
นี่ส้มทุกคน ส้ม สวยมาก
แม่กูเดินขี้เกียจมาสิจบเลยเนี่ย แม่กูเดินขี้เกียจมาคิดด้วยดิ คือแม่เราเดินขี้เกียจมานี่จบเลย
ไออ๋อ รู้แล้วไอเป๊กมันมาซื้อสั่งคอมนี่
คือ หาที่เหรอ
ไม่ไอไออะไรวะไอเป๊ก
เฟซเหรอมันมาซื้อที่เหรอ
ใช่ ใช่
คือมันรู้ต้นไม้กับที่ที่ก็เลยไม่รู้อ่ะ
ใช่
ต้นม่วงเอาก้านหยิบให้หน่อยต้นม่วง เอาก้านหยิบต้นม่วงมาให้หน่อย คือ
เอาต้นนี้ละกัน
เอาต้นไม้มาต้นนึง
เอาต้นนี้ เอาต้นนี้
ซื้อต้นไม้สักเอาไม้สักเอาต้นไม้สักต้นไหมเดี๋ยวซื้อให้
เอาต้นนี้
ก็เพราะว่าครูธัญญาไม่นับพวกเราถ้าพวกเราไม่ออกเงินช่วย
ใช่
ใช่
จะโกหกว่าต้นละห้าสิบ
เอาไม้สักต้นอย่าซื้อให้เนี่ย เนี่ยอยู่ร้านต้นไม้เนี่ย
นะคะจะตกจะโกหกว่าต้นละห้าสิบนะคะทุกคน
เอาต้นอะไร
ใช่
สีม่วงนี่ไหมมันมันมัน งบเรามีแค่นี้ โอเค
เอาสีขาว
เอาเอาขาว
นี่
ฮะ
เอาสีขาว
กลัวเหรอ
เอามันครบไปเลย
เอาต้นไม่ค่อยสูงเหรอ
เอาต้นไม่ค่อยสูง
นี่ไง มีแต่ต้นเนี้ย
เสียวอีกอย่างนี่
ต้นดอกสีแดงก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
แต่ว่ามันต้นละสามห้าเลยนะ
สามห้างบเราไม่พอที
ใช่
อ่างั้นทีจะซื้อเองไหม
สวยมาก
แกขี่รถมาสร้างคอมเดี๋ยวสร้างคอม
ได้แล้
ก็วิ่งขับรถมาตั้งไกล
ว
รู้รู้ไหมดูหาร้านแม่ไปเจอหนูก็กำลังหาอยู่ว่าร้านอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ Google Map เลย
พาหลง
เกือบ
Google พาไปทานแต่ร้านอยู่ที่
ดีนะที่ถามคนแถวๆนั้นก่อน
หน้าเซเว่นนะ
โอ้
ถามคนหน้าเซเว่นนะเออคุณมากับใครเอ่ย
เอาละทีได้ยัง
ของที่เหรอที่บอกว่าต้นอะไรก็ได้
จะให้แม่ลดให้ได้ไหม
เดี๋ยวเราค่อยเลือกเดี๋ยวหอเขียนก่อน
โอเค เอาดอกเรืองก็ไม่ได้เดี๋ยว
ทีเบียร์ไปบาท
มีงานด่วน
ซื้อต้นอะไรก็ได้
งาน
งานอะไรแก้ร้อนแก้ศูนย์เหรอ
ไม่ค่ะงานการงานพอต้นไม้จะปลูก
ไปควงไง
มา ดีแล้วนะต้นไม้
แล้วใครจะคนหรือปะ
ได้กันหมดเลยโอเคใครถือ
ไอทีไอทีเดี๋ยวให้เรา
ฉันฉันนี่แหละ
ไอทีไอทีไหน
ฉัน
ทีไหนมันมาด้วยเหรอมาแต่วิญญาณเลย
ไม่มาแต่ว่ามันจะให้เลือกต้นเอาต้นอะไรให้จำไปชื่อเลย
เอาต้นนี้เอาต้นนี้ก็ได้ ต้นที่มันถูกๆนะ อันนี้กี่บาท อันนี้กี่บาท
อันนี้ต้นละเท่าไหร่อะคะ
ไม่มีป้ายละ
อันนี้ต้นละเท่าไหร่
ต้นเท่าไหร่
อันนี้ก็สามห้า
ของ
เงินเหลือเท่าไหร่
ซื้อไปกี่ต้นละ
เท่าไหร่นะสี่สิบ
สี่สิบสี่สิบเหลืออยู่ยี่สิบบาท
เหลือยี่สิบบาทก็ซื้อได้ต้นหนึ่ง
ใช่
ต้นทานตะวันไง
ธารวันธารวันคุย
ไม่เอามันตายง่ายไม่เอามันตายง่ายเกินไปเอาต้นนี้แหละต้นเอาเนี่ยต้น
แต่ว่าเราไม่ถึงสามห้าถ้ารวมเงินกับเงินกูด้วย
สีชมพูเข้มของมึงเอาสีชมพูเข้มเอาสีชมพูเอ้ยเอาม่วงอ่อน
มืองามพอไหมออกัส
รวมเงินกันก่อนนี่เท่าไหร่ตอนนี้
ก็มี
มีหกสิบอันนั้นใส่ไปแล้วสี่สิบ
คิดมาก
เหลือประมาณ
คิดมากเลย
เหลือประมาณสามสิบ
เอาเอาเอากี่บาท
ของเรายี่สิบ
แล้วก็ตัวนี้เอากระจายแล้วได้พอแล้ว
ใช่เรา
แล้วพอหรอนั่นสั่ง
ไม่มีตังค์ทอนไม่เราเอาเงินมาสามสิบ
อ๋อ
ใช่
ยี่สิบจ่ายแล้วเหลือสิบบาท
ใช่
อ๋อ
มันหาไป
ทีเดียว
ได้แล้วของเพื่อนขอมาดูหน่อยดิ
ของตังใครเอ่ย
นี่ของเพื่อน
ครบแก๊งค่ะทุกสีทุกสไตล์
<laughs>
ครบแก๊งค่ะ
เยี่ยมดูดอกไม้สวยมากตรงนั้นคือจะเป็นวัชพืชที่ไม่ใช่วัชพืชเขาเรียกว่าไอ้ต้นไม้ที่เป็นแบบว่าพวกใบไม่ใช่ดอกไม้แบบอันนั้นอันนั้นอะไรไม่รู้
เหรียญสิบต้องใช้แล้ว
เหรียญสิบเอาเหรียญสิบให้เขาหกสิบพอดี
เหรียญสิบต้องจ่ายแล้ว
จะโกงแม่เหรอ
โอเคถ้ามีงานด่วนเราจะได้มา
แหวกกู ยึดติดไว้สักสิบบาทพอสี่สิบบาทเพื่ออะไร
ใครใครจับจ๊ะคนละสองอันไปเลยจ้า
ฉันนี่แหละ
แอมจับแอมจับอีกสองต้น
กลับบ้านแล้ว
ดีนะที่เรามีของใช้มือก่อนขอบคุณค่ ความสมบูรณ์
เออยังยัง
ขี่ยังไงเนี่ย
ขี่เซแบบ
นี่ไงมันมีแต่ต้นไม้อะ
ไปแล้ว
หนูบอกแล้วว่าต้นไม้
การดูทางด้วยมึงอย่าขับอย่างนั้นอีกนะไม่งขับฝ่าการถนนโดยไม่ดูทาง
นี่ไงมันเป็นแบบพวกไอ้พวกน่าจะเป็น
ขอโทษค่ะ
ไอ้พวก
ขอโทษผมเพิ่งเข้าครั้งแรก
วงการรถขับรถให้ได้ตั้งไกล วง
วงการขับรถค่ะ
วงการขับรถไกลครั้งแรก
ได้ค่ะ
กลับบ้านแล้ว แล้วจะเราจะรอไปถึงบ้านอ๋อมเลยนะ บ๊ายบาย
แต่
ใช่
คือมันจะต้นสูงๆนะ
ซื้อไปให้ทีด้วยใช่ไหม
มันครบสีเลยมีแค่
มาแล้ว
โอเคเอา
สี่สีนี้แหละ
กูกูเรื่องอย่างเดียว
เขาเรียกต้นอะไรอ่ะ ถามเขาไหมว่าต้นอะไร
คือคนถ้าคน
ไอหมาตัวน้อย
แถวนี้
เมื่อนี่ต้นอะไรอ่ะแอม
ไม่รู้พวกกูขนผ่านนะไม่เน้นเอาของ
เพราะว่าเขาจะปิดร้านแล้วไงหนูก็รีบรีบซื้อรีบซื้อมาเลย
เออเดี๋ยวลูกค้าคนสุดท้ายมา
เออ
อะไรเกือบเราจะกลับมาได้นะจ๊ะ
จ้ะ
ไม่เอาอ่ะ
เทียน่าให้กูขี่เถอะ
กินเลยลูก
ระวัง
จะเอาไหมกูไม่กิน
โน่โน่โน่
กิน ขอกิน
อ๋อมากินหน่อย
ขอกินขอกินหน่อย
แบ่งอันเนาะ
เอาเดียว
อันเดียวใช่
ใช่
มันเล็ก
มันกลัวแม่
หนูหิวข้าว
มันกลัวมันไม่ได้กลัวหรอก
แยกหน่อยอะไร
คือไส้ในมันกลัวไง
เออได้แล้วจะดีพวกพรุ่งนี้กูให้ไปส่งใช่ไหม
ค่ะ เอาไปปลูก
เอาของผมไปอ่ะเอาการเอาของเรากัดกลับบ้านด้วยแล้วก็เอาของไอทีกลับบ้านด้วยเพราะเขาจะเอาไป
เวลานี้มาซื้อกันอย่างนี้แหละ ร้านมันอยู่ข้างนอกใช่ไหม ใช่ไหม
ร้านไม่อยู่ข้างในอะค่ะ
ข้างใน ก็จบเพียงเท่านี้การซื้อดอกไม้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ